นับจนถึงเวลานี้เท่ากับว่าตลาดค้าขายนักฟุตบอลประจำซัมเมอร์ 2023 จะเหลือเวลาให้หลายทีมดำเนินการโค้งสุดท้ายกันอีกราวๆ1สัปดาห์เท่านั้นแล้วนะครับ แน่นอนว่าสำหรับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนี่คือช่วงเวลาที่แฟนผีเองก็ไม่คาดคิดมาก่อนว่าทีมรักจะต้องมาอยู่ในวังวนเดิมๆของการหัวหกก้นขวิดกับการหาผู้เล่นคนใหม่เข้ามาเติมอีกอย่างน้อยสักหนึ่งคน โดยเฉพาะในตำแหน่งมิดฟิลด์ที่หลังผ่านไป 2 นัดแรกในเกมพรีเมียร์ลีกจะพบว่าเป็นตำแหน่งที่หาความลงตัวยังไม่ได้มากที่สุด และต้องเติมตำแหน่งมิดฟิลด์ประเภทหมายเลข 6 เข้ามาเพื่อร่วมเล่นรวมไปถึง standby คาเซมิโร่ไปพร้อมกันในตัว ส่วนฝั่งขาออกหลักๆแล้วแยกออกมาได้เป็นชื่อของดอนนี่ฟันเดอร์เบกกับดีนเฮนเดอร์สันที่โอกาสย้ายออกเกิน 90% เช่นเดียวกับในรายของฟูลแบ็กลูกหม้อสโมสรอย่างเบรนดอนวิลเลียมที่หาตำแหน่งลงไม่ได้ก็จะเป็นอีกหนึ่งชื่อที่ทีมเร่งระบายออกให้ทันสัปดาห์สุดท้ายของตลาดเช่นกัน ส่วนในรายของสกอตต์แม็กโทมิเนกับแฮร์รี่แม็กไกวถูกจัดเข้าไปอยู่ในหมวด 50-50 ว่าจะอยู่หรือย้าย คือโอกาสที่จะอยู่ต่อก็มีสูง พอๆกับโอกาสที่จะได้ย้ายแต่จะได้ย้ายก็ต่อเมื่อในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดมีข้อเสนอที่ยื่นเข้ามาแล้วปีศาจแดง รู้สึกว่าพึงใจเท่านั้นจึงจะตอบรับ โดยก็ต้องไปลุ้นกันต่ออีกทอดว่านักเตะจะตอบรับข้อเสนอจากทีมปลายทางด้วยหรือไม่ เคสของแม็กโทมิเนและแม็กไกวนั้นค่อนข้างจะชัดเจนว่าเอริกเทนฮากไม่ได้มองว่ามีสถานะที่สำคัญมากมายอะไรกับทีมที่เขากำลังคิดสร้าง โดยเฉพาะในรายของแม็กโทมิเนที่แกรี่เนวิลยังเคยแสดงความเห็นเอาไว้แบบตรงไปตรงมาเลยว่าเอริกเทนฮากคงไม่ได้คิดอยากจะกลับมาใช้บริการอีกแล้วถ้าไม่ใช่เพราะจำเป็นจริงๆ เนื่องจากสเปคมิดฟิลด์ในอุดมคติที่สอดรับกับแผนการทำงานของเอริกเทนฮากคือต้องเป็นผู้เล่นที่มีความคล่องตัวรับส่งบอลแม่นยำสามารถเป็นทั้งตัวรับและตัวบุกได้ โดยที่คุณภาพการเล่นต้องคงที่ไม่แกว่งไปแกว่งมาเอาแน่เอานอนไม่ได้ จึงไม่แปลกที่ในหน้าข่าวสื่อจะโยงอยู่กับชื่อมิดฟิลด์2คนที่เป็นเป้าหมายระดับ main target นั่นคือโซเฟียนอัมราบัตและลานกราเฟนเบิร์ตคนใดคนหนึ่ง กับอีกหนึ่งชื่อที่จะเป็นไปได้ก็ต่อเมื่อแฮร์รี่แม็กไกวย้ายออกจากทีมนั่นคือชองแคลโตดิโบ และแน่นอนว่าถ้าใครตามรอบรั้วปีศาจแดงทุกเช้าจะพบว่าชื่อของกราเฟนเบิร์ตนั้นไม่น่าจะเป็นลำดับความสำคัญก่อนโซเฟียนอัมราบัตก็เพราะว่าธรรมชาติในการเล่นของกราเฟนเบิร์ตนั้นออกแนวเด่นด้านเกมรุกมากกว่าเกมรับเป็นประเภทตัวที่ชอบพุ่งไปข้างหน้ามากกว่ารับผิดชอบเกมรับซึ่งผู้เล่นประเภทแนวๆนี้นั้นในทีมปีศาจแดงมีเยอะอยู่แล้วเพราะงั้นถ้าดึงกราเฟนเบิร์ตเข้ามาก็เชื่อว่าไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ทีมมีอยู่สื่อจึงตีไปที่ชื่อของโซเฟียนอัมราบัตมีน้ำหนักมากกว่าเพราะเป็นมิดฟิลด์ในประเภทที่คุณภาพเกมรับและเกมรุกมีพอกันในตัวเองยิ่งสถานะตอนนี้ดูเหมือนฟิออเรนติน่าที่มีโค้ชใหม่เข้ามาไม่ได้ใช้งานอัมราบัตในเกมเกาโชนัดแรกของฤดูกาลเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาอีกทั้งยังมีรายงานเพิ่มเติมด้วยว่าใน session การซ้อมกับสโมสรอัมราบัตก็มีการแยกซ้อมต่างหากในอารมณ์ประหนึ่งว่าเป็นผู้เล่นที่สโมสรตาสถานะว่ากำลังขายเหลือเพียงแค่ขั้นตอนการเจรจาซึ่งมันก็ยิ่งเหมือนเป็นการเปิดทางให้กับแมนยูไนเต็ดต้องเร่งเดินหน้าเข้าหาให้ได้จริงๆแล้วผู้เล่นที่อยู่ใน list ของปีศาจแดงจะพบสิ่งหนึ่งที่เป็นข้อได้เปรียบของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาตลอดนั่นคือใจของผู้เล่นเป้าหมายที่ตกเป็นข่าวถูกสื่อรายงานเหมือนกันหมดว่ามีความต้องการย้ายมาสวมเสื้อปีศาจแดงแต่ที่ทุกอย่างยังไม่สามารถบรรลุกันได้แบบฉับไวก็คือเรื่องของการที่ปีศาจแดงติดบั๊กในการระบายผู้เล่นไขมันส่วนเกินออกจากทีมโดยเฉพาะในรายของดอนนี่ฟานเดอร์เบกแฮร์รี่แม็กไกวรวมไปจนถึงเอริกไบยี่ที่การอยู่ของเขากลายเป็นปัญหาอุดตันในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ทีมต้องแบกรับสัปดาห์ละราว 80,000 ปอนด์เช่นเดียวกับในเคสของอองโตนี่มาซิยาลที่มีสถานะคล้ายๆกับดอนนี่และแม็กไกว ตรงที่ทีมเปิดกว้างมากๆในการให้ผู้เล่นย้ายออกขอเพียงมีทีมที่สนใจยื่นข้อเสนอที่เหมาะสมเข้ามาซึ่งก็ค่อนข้างมีลุ้นเมื่อ 2-3 วันมานี้มีข่าวว่ามาร์เซียลได้รับความสนใจจากบางทีมในลีกซาอุดีอาระเบียว่าขอเพียงมีข้อเสนอที่สมน้ำสมเนื้อเข้ามาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็คงไม่หลังรอปล่อยให้มาร์เซียลรันงานตำแหน่งผู้อำนวยการสถานพยาบาลของสโมสรต่อไปแน่ๆโดยสรุปแล้วนั้นถ้าอิงจากเนื้อหาในแมนเชสเตอร์นิวระบุว่าทั้งเอริกเทนฮากและจอห์นเมอร์ทับก็เข้าใจสถานการณ์ความเป็นจริงดีว่าพวกเขาอาจจะไม่สมหวังในการระบายผู้เล่นส่วนเกินออกไปได้ทั้งหมดเช่นเดียวกับดิวเป้าหมายขาเข้าที่แม้จะมีหลายชื่อพอสมควรแต่ก็ไม่น่าจะกวาดมาได้หมดทุกเป้าหมายที่ list ไว้ดังนั้นพวกเขาจึงตั้งเป้าเบื้องต้นที่ง่ายที่สุดที่ต้องทำให้ได้ก่อนตลาดปิดนั่นคือต้องมี1ผู้เล่นขาเข้าใหม่กับ1ผู้เล่นขาออกเป็นอย่างน้อยที่สุดที่ต้องจัดการให้เกิดขึ้นให้ได้แน่นอนว่า1คนที่จะเข้ามาไม่ได้นับในรายของอันทายบายินเดียที่ค่อนข้างจะชัวร์ว่าน่าจะได้ย้ายเข้ามาเป็นมือสำรองของทีมส่วนทางกับดินเฮเดอร์สันที่โอกาสย้ายทีมสูงแต่เพียงปลายทางยังไม่แน่ว่าจะเป็นฟอร์เรสหรือพาเลตกันแน่ขณะที่ซามูเอล ลัคเฮิร์ตทำบทความชิ้นหนึ่งที่เนื้อหาค่อนข้างน่าสนใจนั่นคือการมองทวนกระแสถาโถมที่ถล่มมายังฟอร์มการเล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใน2เกมแรกซึ่งเข้าขั้นห่วยแตกโดยเฉพาะความไม่ลงตัวในแดนกลางโดยลัคเฮิร์ตถ้าหากคิดในมุมกลับกันมันก็อาจเป็นข้อดีก็ได้ที่เอริกเทนฮากพาทีมหกล้มเร็วตั้งแต่2นัดแรกแบบนี้เพราะมันจะทำให้เขาได้เห็นปัญหาที่ต้องปรับแก้ให้ได้เร็วขึ้นโดยที่ยังเหลือเวลาในการลงตลาดให้ตัดสินใจอยู่พอสมควรแบบนี้เช่นเดียวกับการที่ล่าสุดเมสันเมาท์ได้รับการยืนยันแล้วว่าบาดเจ็บต้องพักอย่างน้อยจนถึงกลางเดือนกันยายนซึ่งจะทำให้ดาวเตะหมายเลข7พลาดการลงสนามให้กับปีศาจแดง2เกมแน่ๆคือเกมเจอกับฟอร์เรสและอาร์เซนอลซามูเอล ลัคเฮิร์ตคาดการณ์ล่วงหน้าว่า2เกมต่อไปของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรูปทรงเกมจะกลับมาดีขึ้นกว่า2นัดแรกเพราะเอริกเทนฮากจะต้องเรียกใช้บริการคริสเตียนเอริกเซนที่มีธรรมชาติเป็นตัวคุมจังหวะเกมที่ดีกว่าเมสันเมาท์ทว่าสภาพร่างกายของเอริกเซนคือปัญหาที่เทนฮากต้องจัดการให้เหมาะสมดังนั้นจุดเปลี่ยนสำคัญในช่วงระหว่างก่อนจะถึงเกมใหญ่กับอาร์เซนอลก็คือการที่คอบบี้ไมนูจะต้องเร่งความฟิตกลับมาจากอาการบาดเจ็บให้เร็วที่สุดเพราะตอนปรีซีซั่นที่สหรัฐอเมริกาคอบบี้ไมนูพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าเขารู้วิธีการเล่นกับแดนกลางของอาร์เซนอลประเด็นเกี่ยวกับคอบบี้ไมนูนั้นหลายฝ่ายเชื่ออย่างสุดใจว่าเอริกเทนฮากมีความตั้งใจจริงที่จะใช้งานในเกมแข่งอย่างต่อเนื่องมากขึ้นเพียงแต่มาผิดแผนเพราะการบาดเจ็บจากการปรีซีซั่นทำให้มิติการวางแผนการเล่นของเทนฮากเพี้ยนตามไปด้วยใน2เกมแรกโดยในแผงมิดฟิลด์ตัวที่เล่นในบทบาทคุมจังหวะได้อีกคนก็คือแดนกอร์ดาวรุ่งจากอะคาเดมี่ที่มีชื่อใน squad หลักของทีมแต่น่าจะเป็นทางเลือกรองจากทั้งเอริกเซนและไมนูโดยในเนื้อหาทั้งหมดนี้จะพบนะครับว่าซามูเอล ลัคเฮิร์ตไม่ได้พูดถึงสกอตต์แม็กทูมิเนเลยเพราะเขาเองก็เชื่อว่าถ้าไม่ขาดจริงๆเอริกเทนฮากก็พยายามจะไม่ใช้งานหรือใช้งานให้น้อยที่สุดเพราะสเปคของแม็กทูมิเนไม่ตรงกับฟุตบอลของกุนซือชาวดัตช์นั่นเองครับรอบวันที่ผ่านมายังมีข่าวใหญ่ชิ้นหนึ่งที่เกี่ยวกับประเด็นการเทคโอเวอร์สโมสรซึ่งแหล่งข่าวอาจจะยังไม่ใช่แหล่งข่าวชั้นนำหลักๆเล่นกันทว่าเนื้อหาในรายงานนั้นค่อนข้างทำให้แฟนผีกลับมามีความหวังเล็กๆขึ้นอีกครั้งเพราะมีการระบุว่ากลุ่มทุนกาตาร์นั้นชนะ bid ประมูลซื้อปีศาจแดงแล้วที่ตัวเลข 6,000 ล้านปอนด์แต่ดีลจะไปเสร็จประมาณช่วงปลายกันยายนหรือไม่ก็ภายในเดือนตุลาคมทว่าข่าวชิ้นดังกล่าวเล่นกันไม่นานก็มีสื่อหลักๆค่อยๆทยอยออกมาเล่นในประเด็นนี้ในด้านตรงกันข้ามว่าที่สุดแล้วมันยังไม่ได้มีอะไรคืบหน้าไปมากกว่าที่เคยเป็นเท่าไหร่และที่สุดคือมันยังไม่ได้มีการเลือกจากตระกูลเกเซอร์ด้วยซ้ำว่าจะให้ใครเป็นผู้ชนะประมูลกันแน่ ส่วนสกายสปอร์ตเปิดเผยว่าความตั้งใจของชีคจัสซิมในการเทคโอเวอร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นยังคงอยู่ แม้อาจจะเกิดความไม่พอใจและความไม่มั่นใจอยู่พอสมควรว่า สรุปแล้วตระกูลเกลเซอร์ตั้งใจจะขายทีมจริงจังหรือไม่ก็ตามที พร้อมๆกับระบุว่าข้อเสนอที่จำนวน 5,000 ล้านปอนด์จากรอบประมูลสุดท้ายที่พวกเขายื่นไปนั้นก็ยังคาอยู่บนโต๊ะของตระกูลเกลเซอร์มาตลอด ไม่ได้มีการถอนออกหรือล้มเลิกแต่อย่างใด ยังมีความคิดเห็นจากคนในวงการที่น่าสนใจ อาทิเช่นดิมิทาเบอร์บาตอฟออกลงมากระตุกสติรุ่นน้องปีศาจแดงให้ตื่นจากภวังค์กันได้แล้ว ภายหลังทำผลงานสุดย่ำแย่ออกมาใน 2 เกมพรีเมียร์ลีกล่าสุด เมื่อคุณส่งบอลเข้าประตูไม่ได้ เมื่อคุณพลาดโอกาสดีๆที่จะใส่สกอร์ มันหมายถึงคุณกำลังเอาโอกาสใส่พานทองยื่นให้กับคู่แข่งตรงหน้า เป็นโอกาสที่หมายถึงการทำให้คู่แข่งกลับมาตั้งหลักและ comeback สู่เกมอย่างแข็งแกร่งขึ้น สิ่งนี้เกิดขึ้นในฟุตบอลเสมอ เกมของยูไนเต็ดครึ่งหลังกับสเปอร์มันคือความย่ำแย่แบบสุดๆ ครึ่งแรกยังพอพูดได้ว่าโอเค พวกเขาจะมีโอกาสทำประตูให้เห็น แต่เรื่องราวมันจะแตกต่างไป เมื่อสกอร์ถูกนำไปใส่ฝั่งคู่แข่งยูไนเต็ดขาดความสม่ำเสมอ และสมาธิในการเอาประตู เป็นเหตุผลที่ยูไนเต็ดต้องมีกองหน้าตัวเป้าที่รู้คุณค่าของโอกาสที่ถูกสร้างขึ้น ผมหวังใจว่าลาสมุสฮอยลุนจะเป็นคำตอบนั้น สุดท้ายแล้วมันอาจจะเป็นแค่เกมนัดหนึ่งที่ผ่านไปแล้ว แต่ยูไนเต็ดจำเป็นต้องตื่นจากภวังค์นี้ได้แล้ว ด้านลิโอเฟอร์ดินานด์แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับฟอร์ม 2 นัดแรกของเมสันเมาท์แต่ยิงประเด็นไปที่การจัดการของเทนฮากว่าล้มเหลวอย่างมากที่ไม่สามารถมอบบทบาทการเล่นที่จะทำให้ผู้เล่นคายประสิทธิภาพสูงสุดในตัวเองออกมาได้ ก่อนอื่นเลยคุณจะตัดสินผู้เล่นไม่ได้หรอกแค่เพียงผ่านไป 2 เกมแบบนี้มันตัดสินอะไรไม่ได้ คือถ้าคุณใช้เกณฑ์ตัดสินแบบนี้แล้วก็ตำนานนักฟุตบอลหลายคนคงไม่ใช่ตำนานจนถึงป่านนี้ได้หรอก ผมไม่ได้จะแก้ตัวให้กับเมสัน แต่นี่คือข้อเท็จจริง เชลซีในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ไม่ว่าใครจะเข้าไปก็พบว่าอยากจะทำผลงานดีๆกันทั้งนั้น ซึ่งยูไนเต็ดตอนนี้เองก็เช่นกัน มันไม่ใช่แค่คนใดคนหนึ่งที่ทำผลงานแย่ แต่มันแย่กันทั้งระบบ ทีมเล่นไม่ดีพอทุกส่วน และตรงนี้มันหมายความว่าเป็นหน้าที่รับผิดชอบของโค้ช 100%เขามีหน้าที่ต้องทำให้ทีมเล่นกันออกมาได้อย่างถูกต้อง เราต้องดูกันว่าเมสันเหมาะกับตรงไหนของระบบ ผมยังคิดไม่ตกด้วยซ้ำว่า จุดประสงค์ที่ทีมซื้อเขามา หวังจะให้เขาเล่นในบทบาทอะไร สุดท้ายแล้วแฟนบอลปีศาจแดงยังต้องอดทนกันไปก่อนนะครับ เพราะจะว่าไปแล้วคำที่เลียวเฟอร์ดินานด์ใช้นิยามเมสันมาว่า เราไม่อาจตัดสินผู้เล่นจากผลงานแค่เกม 2 เกมนั้นก็สามารถใช้ได้เช่นกัน กับฤดูกาลที่เพิ่งเปิดมาแค่ 2 นัด ซึ่งหลายสิ่งหลายอย่างอาจยังไม่เข้าที่ลงตัว และเป็นงานที่เอริกเทนฮากก็ต้องนำไปแก้ไขให้ดีขึ้น ให้ทีมมีความลงตัวมากขึ้น แต่ก็จำเป็นนะครับที่จะต้องทำให้ได้โดยเร็ว เหมือนอย่างที่เบอร์บาตอฟบอกว่าต้องตื่นจากภวังค์ได้แล้วก็เนื่องจากซีซั่นนี้เราเห็นแล้วว่าหลายทีมยกระดับคุณภาพของพวกเขาขึ้นมาได้สูงขึ้นมากๆ ฉะนั้นถ้าคิดอ่านทำอะไรช้าเกินไป ก็อาจจะยากลำบากในระยะกลางและยาวได้เหมือนกันนั่นเองครับ